นี่นะครับผมตอนนี้ก็ได้ห้าสิบแปดองศาเห็นไหมครับไอน้ำขึ้นนะครับเห็นควันไหมฮะ เห็นไหมครับ ครบหกสิบแล้วนะเห็นไหม เครื่องจะหยุดเลยครับเสียงเสียงเมื่อกี้นะมันจะ drop ลงนะครับ สวัสดีครับจาก bosmall นะครับวันนี้ผมมารีวิวหม้อต้มลูกชิ้นนะครับผมหรือหม้อต้มนะครับ อ่าอันนี้เป็นขนาดเมตรห้าสิบนะครับผม อ่าที่ทางเรา สั่งทำขึ้นมานะครับผมทำขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ ก็สำหรับหม้อต้มตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากของตลาดทั่วไปนะเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับผมก็คือเราควบคุมอุณหภูมิด้วยไฟฟ้านะครับผมอ่า ก็อย่างนี้ครับชุดควบคุมของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบอนาล็อกนะครับเพื่อความทนทานนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยเพราะว่ามันใช้กับความร้อนนะครับผมแล้วก็เลยต้องใช้เป็นอนาล็อกซะส่วนใหญ่นะครับอ่าเพื่อความทนทานนะครับ นี่ก็สำหรับวัสดุตัวเครื่องนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ food grade นะครับ ก็ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะจับให้ดูเลยนะสแตนเลสแท้นะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะสแตนเลสทั้งทั้งอ่างเลยนะครับ อ่า นะครับแม่เหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กนะ เห็นไหมครับแม่เหล็ก อ่าอันนี้สแตนเลสนะครับ อ่าสำหรับหม้อต้มลูกชิ้นตรงนี้นะครับหรือจะไปต้มอะไรก็ได้นะครับแต่ไม่ควรให้ความร้อนเกินหนึ่งร้อยองศา นะครับหรือจุดเดือดจนเกินไปนะเพราะว่าตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับถ้าร้อนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้สแตนเลสมันเหลืองนะครับแล้วก็อาจจะ คดงอได้นะครับผมเพราะงั้นเราควรที่จะ ใช้ความร้อน ที่ แบบเหมือนลวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ควรต้มแบบเหมือนต้มให้สุกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ขนาดนั้นนะครับก็คือ มันจะเป็นคล้ายๆกับการลวกซะมากกว่านะครับผมสำหรับการใช้งานตัวนี้นะ สำหรับลูกค้าที่ จะนำไปใช้งานนะครับก็ ต้องพิจารณาดูก่อนนะครับหรือศึกษาดูก่อนนะครับว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยต้มแบบไหนหรือลวกแบบไหนนะครับ อ่า ก็ สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับก็เพื่อความสะดวกเพื่อเข็นไปล้างหรือว่าเททิ้งเทน้ำทิ้งอะไรเงี้ยก็ติดล้อนะครับผมเป็นล้อตายคู่หน้านะครับผมด้านหลังก็จะเป็นล้ออ่า สลับสำหรับเลี้ยวได้นะครับผมล้ออิสระนะครับผม สามารถล็อกล้อได้นะครับโดยการกดลงอย่างนี้นะฮะ อ่าอย่างนี้นะนี่คือการล็อกนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ภายในด้านหลังนี้นะครับผมตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียนะฮะตัวนี้จะเป็นท่อ อ่าสำหรับ เป่าไอร้อนนะครับผมที่แก๊สมันเอ่อทำการ เผากับหม้อต้มนะครับตรงตัวเครื่องนะแล้วไอร้อนมันก็จะออกมาทางนี้นะครับผม นะครับในส่วนนี้นะครับก็ ระวังนะครับร้อนนะครับผมตรงนี้นะครับเราควรจะทำงานอยู่ด้านหน้านะครับด้านหลังก็ปล่อยให้มันร้อนไปนะครับ ครับ สำหรับ รอบๆตัว อ่างนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่าแล้วก็ ตัวแก๊สนะครับ ต้องใช้แก๊ส แรงดันต่ำหรือแก๊สบ้านนะครับ ที่ทั่วไปนะ ก็คือถ้าเป็นแก๊สหัวฟู่ไอ้วาล์วตัวเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็นหัวแก๊สแบบอย่างนี้ครับเหมือนจานบินนะครับ เป็นอย่างเงี้ยเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ ผม นะ เป็นเป็นแก๊สแบบนี้นะครับ อ่า อ่า แบบนี้นะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลอง test ระบบให้ ให้ท่านผู้ประกอบการดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสียบ เสียบปลั๊กธรรมดาไฟบ้านเลยครับนะครับ นี่นะครับมาดูครับหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วเห็นไหมครับ อ่า ตัวจับอุณหภูมินะครับ หรือเทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ยก็จะแสดง อุณหภูมิขึ้นมาครับอันนี้เป็นอุณหภูมิปัจจุบันนะณตอนนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศานะฮะก็คือเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ อ่าหลังจากที่เราอ่าจะตั้งความร้อนนะให้มันตัดนะเห็นไหมครับเนี่ยมันสามารถกดได้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อย่างเงี้ยครับเต็มที่เก้าสิบนะ เห็นไหมครับ อ่ามีทั้งหมดสามเห็นไหมครับถ้าต้องการหนึ่งร้อยแล้วก็ กดมาหาเลขศูนย์ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าถ้าหนึ่งร้อยองศาก็กดเอานะครับแต่ถ้าเราต้องการหลักสิบแล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นศูนย์ก่อน นะ อ่าตอนนี้ผมอยากได้ประมาณห้าสิบนะ เห็นไหม นะครับนี่คือการปรับตั้งค่านะครับทีนี้ถ้าเกิดอุณหภูมิมันครบห้าสิบเนี่ยตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะตัดแก๊สเองของมันเองนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง แต่ตอนนี้ก็คือผมยังไม่เปิดแก๊สนะผมจะให้ให้ให้ท่านดูก่อนนะครับว่า ระบบการทำงานเป็นไงนะหลังจากที่เสียบปลั๊กผมจะบิด บิดขวานะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วมันจะมีเสียง spark เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เสียงแตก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 นะครับก็คือเป็นเสียง การ spark แก๊สนะครับอัตโนมัตินะ เมื่อเราเปิดแก๊สนะไอตัว spark แก๊สเนี่ยมันก็จะจุดไฟให้ติดนะครับผมเพื่อทำให้หม้อต้มของเราร้อนอัตโนมัติไม่ต้องเสียเวลาใช้ปืนจุดนะฮะ อ่าสำหรับระบบตัวนี้นะ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดแก๊สแล้วก็ลองทำงานเต็มระบบเลยนะครับอันนี้สาธิตแค่ระบบไฟฟ้าก่อนนะ อ่า โอเคครับทีนี้ผมก็จะ อ่าเปิดแก๊สนะครับผมอ่าแล้วผมก็จะมาเปิดที่สวิตช์เครื่องนะ อ่าลองฟังดูนะครับถ้าแก๊สแก๊สติดเนี่ยจะมีเสียงบึ้มนะครับเสียงแบบเหมือนแก๊สติดอะประมาณนี้นะครับผมไม่อันตรายไม่ต้องกลัวนะครับอ่า บิดไปอย่างนี้นะครับ อ่าระหว่างนี้ก็ เปิดวาล์วแก๊สไว้นะ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมฮะ อ่าถ้าตัว spark แก๊สดับแสดงว่าติดแล้วมันจะมีเสียงแบบ อ่า เหมือนไฟติดนะครับอ่า นะครับแล้วก็จะมีไอไอร้อนนะออกมาตรงนี้นะตรงนี้ร้อนมากเลยนะครับเนี่ย นะครับจะมีไอร้อนออกมานะเนี่ยตรงนี้มีไอร้อนแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็คือกำลังต้มแล้วนะครับเห็นไหมฮะ อ่ะ เห็นไหมครับเริ่มเริ่มมีไอน้ำอะไรขึ้นมานะเพราะว่ามันโดนความร้อนนะเห็นไหมครับ อ่ะเริ่มมีไอน้ำ แบบเหมือนเราต้มน้ำนะครับผมนะ นะครับ นี่นี่คือการต้มนะครับเราต้มไปเรื่อยๆมันก็จะ ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะครับอันนี้เป็นตัวจับอุณหภูมินะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เอ่อสามสิบ สามสิบสามไม่เกินสามห้าครับผมจิ้มไว้นะ ดูที่ครับว่าตัวเข็มน่าจะ ระดับนี้นะมันจะขึ้นมาแตะห้าสิบหรือเปล่านะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปเรื่อยนะ ในระหว่างเทสเครื่องนะครับ รอไปสักพักนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันร้อนมากๆเราก็เพิ่มแก๊สให้แรงนะแต่ว่าผม ควรปรับไว้ประมาณนี้เพราะว่าแก๊สมันแรงนะครับ ใจเย็นนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ อ่าจุน้ำค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ เห็นตรงนี้ครับเราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่ามันกำลังร้อนนะครับโดนความร้อนนะ เห็นนะ นะครับ ด้านด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราโชว์หน่อยครับ นี่คือระบบการทำความร้อนของบริษัทของเราเองนะครับ จะเป็นท่อคดเคี้ยวมาอย่างนี้ครับเพื่อทำให้ทั้งอ่างเนี่ย ได้รับความร้อนที่ทั่วถึงนะครับผมไม่เหมือนกับ ตัวรุ่นเก่านะหรือที่มีขายทั่วไปอ่ะจะ เขาจะจุดแก๊สแค่ใส่ตรงหม้อตรงกลางนี้ถ้าทำให้หม้อเนี่ยดุ้งนะครับผมเพราะว่ามันโดนความร้อนแค่ตรงกลาง แต่ของเราเนี่ยโดนทั้งหมดเลยนะครับ โดยมันจะไหลเวียนผ่านท่อตรงนี้นะครับผมความร้อนนะไอความร้อนของแก๊สเนี่ยจะไหลผ่านท่อนะครับ อ่ะ ทั่วอ่างนะครับเพราะงั้นจะทำให้อุณหภูมิ นิ่งนะครับ อ่ะ ในการต้มหรืออะไรมีความเสถียรมากกว่านะครับผม อ่ามีความเสถียรมากกว่ารุ่นเก่าหรือดั้งเดิมที่มีขายทั่วไปนะนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมมาตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจิ้มอันนี้ไว้เหมือนเดิมนะ ครับแต่ตัวนี้ต้องรอมันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นอนาล็อกนะครับ รอนิดนึงครับ หรือเรามาดูที่หน้าตรงนี้ก็ได้ครับตอนนี้ ตัวจับอุณหภูมิของเราเนี่ย เพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะจากสามสิบเอ็ด สามสิบสองเป็นสามสิบสี่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นไปแล้วนะ นี่นะครับผมตอนนี้ก็ได้ห้าสิบแปดองศาเห็นไหมครับไอน้ำขึ้นนะครับเห็นควันไหมฮะ ครับเนี่ยไหมควันควันไอน้ำขึ้นแล้วนะ ครับผม อ่ะผมตั้งไว้ที่หกสิบนะ เดี๋ยวรอดูนะครับถ้าไอตัวเนี้ยเป็นหกสิบนะ แล้วตัว blower ตัวเครื่องจะหยุดทำงานนะอัตโนมัตินะครับผมนี่เป็นระบบที่เรา ใช้กับเครื่องนี้นะครับผม ครับตอนนี้ก็ห้าสิบเก้าองศาแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะเป็นหกสิบ แล้วตัวเครื่องจะหยุดทำงานนะครับได้ยินเสียงเนี่ยมันจะดับอัตโนมัตินะ หลังจากที่มัน ต่ำกว่าหกสิบนะมันจะสตาร์ทเองนะเราคอยดูนะครับผมนี่เป็นระบบการทำงานของเรานะ เห็นไหมครับ ครบหกสิบแล้วนะเห็นไหม เครื่องจะหยุดเลยครับเสียงเสียงเมื่อกี้นะมันจะ drop ลงนะครับคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ ให้อุณหภูมิต่ำกว่าหกสิบนะครับ แล้วคราวนี้ ไอตัวเครื่องเนี่ยจะสตาร์ทเองอัตโนมัติเลยนะ นะครับ อ่านะครับผม แล้วเมื่อครบนะครับ นะครับตามที่เราตั้งเอาไว้นะอุณหภูมิต่ำกว่าหกสิบสองนะครับ มันก็จะสตาร์ทของมันเองนะครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมแก๊สก็จะติดเองนะครับอ่า ก็โอเคครับพร้อมจัดส่งครับผม